สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่เกมการแข่งขัน การเจอกันระหว่างทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมต้อนรับการมาเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับอ้าวเคลียร์เริ่มเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับตอนนี้ บุรีรัมย์บุกจากซ้ายไปขวานะครับผมอ่าเกมเริ่มเกมการแข่งขันเริ่มแล้วโอ้บุกมาแล้วครับจังหวะนี้บุรีรัมย์โอ้โหโดนตัดบอลไว้ได้ครับท่านผู้ชมครับเกือบไปฮะท่านผู้ชมอืมนะฮะเกมสุดมันไทยลีกนะฮะณตอนนี้นะครับผมเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยทีเดียวบุรีรัมย์ยังได้ครองบอลอยู่ สิงห์เชียงรายยังตัดบอลไว้ได้นะครับผมจังหวะนี้โอ้แทงทะลุมาอือหือถลำไปครับผมผู้รักษาประตูของสิงห์เชียงรายรับไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าใช้วิธีการโยนยาวครับสำหรับสิงห์เชียงรายสิงห์เชียงรายโยนมาอือหือจังหวะนี้ฮะโดนตัดอ่ามงล้นไปให้ผู้รักษาประตูนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมเอาละครับตอนนี้บุรีรัมย์ได้บอลนะบุกมาทางฝั่งขวาครับเออแทงมาให้ซาร่าซาร่าพาบอลขึ้นมาซาร่าพาบอลขึ้นมาโอ้ยังติดแคมเบลอือหือจังหวะนี้ครับเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะนะตอนนี้นะท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะได้ครองเกมเยอะกว่านะครับผมเป็นลูกเตะมุมครูซครับจะโยนเข้ามาลูกนี้จังหวะเป็นจังหวะมงสกัดออกไปได้ครับสิงห์เชียงรายสิงห์เชียงรายอือหือ tackle ยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เก็บบอลได้อยู่นะฮะนั่นนี่โดนตัดบอลได้แล้วจะได้สวนหรือไม่ครับสำหรับอือหือยังโดนตัดบอลได้อยู่นะครับผม จังหวะนี้ครับอ่าบุรีรัมย์บุรีรัมย์พาบอลมาแล้วยิงเร็วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเกือบเข้าครับโอ้โหยิงนอกกรอบนอกกรอบเขตโทษนะฮะ โอ้ หลุดออกกรอบไปนะครับมาเป็นลูกตั้งเตะของสิงห์เชียงรายโยนขึ้นหน้ามาครับเล่นวิใช้วิธีการโยนขึ้นหน้าอย่างเดียวครับสำหรับสิงห์เชียงรายจังหวะนี้บุรีรัมย์ใช้พยายามแทงทะลุช่องครับจังหวะนี้ยังตัดบอลไว้ได้ครับฟานได้ฟานได้โยนบอลเคลียร์บอลออกมาก่อนครับให้กับรัชฟอร์ดโอ้โห เก็บบอลไว้ยังไม่ได้นะครับสิงห์เชียงรายยังเก็บบอลไม่ได้เลยนะฮะณตอนนี้นะครับต้นเกมโดนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกหนักเลยนะฮะนะท่านผู้ชมครับเอาครับจังหวะนี้นะครับผมเอาบุรีรัมย์ได้บุกมาแล้วเป็นโซกันเบลตัดบอลแรกจังหวะนี้ฟานได้เคลียร์บอลออกไปก่อนครับตอนนี้ซาวิทให้กับมาติอุสมาติอุสวางบอลลึกขึ้นมาครับให้กับลูกากูลูลูกากูเก่งยังเก็บบอลไม่ได้ครับวันนี้ดักบอลไว้ได้ครับสิงห์เชียงรายจังหวะนี้เก็บบอลได้ไหมลูกากูโอ้โห มาจากตำแหน่งล้ำหน้านะฮะท่านผู้ชมครับอ๋อดูนี่ครับ วี อาร์ นะครับขึ้นเลยครับมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับไม่ได้นะครับผม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะตั้งเตะขึ้นมาผู้รักษาประตูเซตบอลมาให้ครับผมบุรีรัมย์เซตบอลเข้ามาอืจังหวะนี้ถลำจังหวะนี้เบียดเอาบอลครับแทงทะลุมาลูกากูอืมลูกากูยังไม่ได้บอลนะฮะ จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับมาติอุสมาติอุสเอาดูเพื่อนแล้วก็แทงทะลุมานะครับลูกากูลูกากู ยิงไหลลุนลุนโอ้กู กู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 ลูกากู บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนบุกมานำแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมในนาทีสามสิบสองครับเอาละครับบุรีรัมย์ ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่เลยนะครับเอาตัดบอลได้อีกแล้วนะครับครองเกมเยอะกว่าแต่ จังหวะเฉียบขาดเป็นของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมอืม วันนี้มงสกัดไว้ได้ซาบิกอือหือเคลียร์บอลออกไปก่อนนะครับไปแดนหน้าครับโอ้โหแน่นไปหมดนะครับจังหวะนี้เป็นลูกฟาวนะครับผม สิงห์เชียงรายได้ฟาวนะครับอือหือจังหวะนี้ครับอ่าจังหวะเอ็มเปเป้นะครับอ่าลูกนี้ดูภาพช้าโอ้โหโดนกระแทกนิดนึงครับวีเดาฮะวีเดา <laughs> วีเดากระแทกนิดนึงนะครับผมเป็นจังหวะตั้งเตะของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมอืม เอาละครับจะเล่นลูกอย่างไรนะครับผม มาทีอุสเล่นสั้นครับเล่นเลียดเล่นจองชิงจังหวะเดียวอืมจังหวะนี้บล็อกอืมลูกากูเกือบชิงจังหวะ บล็อกเข้ามายิงได้นะครับยังสาดยาวขึ้นมาบุรีรัมย์ครับต้องเร่งเกมหน่อยนะฮะจังหวะนี้ซาวิกซาวิกได้บอลวางบอลลึกขึ้นมาอืวิ่งกลับตัวไม่ทันนะครับเก็บบอลได้ครับบุรีรัมย์โดน pressing นะครับจังหวะนี้ออกบอลมาด้านข้างให้ซาร่าครับซาร่า ตบเข้าในให้คาวานี่คาวานี่ชิงจังหวะยังไม่ได้ครับเคมเบลเก็บบอลได้ก็สาดขึ้นหน้าไปก่อน <laughs> สาดขึ้นหน้าจังหวะนี้แทงทะลุมาครับบุรีรัมย์ตัดบอลไว้ได้แล้วครับอีลิกสันส่งให้คืนผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูโยนเคลียร์ขึ้นมาหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหสุดมันเลยนะฮะณตอนนี้ สิงห์เชียงรายนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ศูนย์หนึ่ง นะฮะท่านผู้ชมครับอืมนะฮะ อืมโอเคครับก็มากลับมาสู่ครึ่งเวลาหลังนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมมีการแก้เกมกันมาหรือไม่อย่างไรนั่นเองนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับผมส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับยังนิ่งอยู่นะครับอ่าทำการเคลียร์เริ่มเล่นไปแล้วนะครับ ฟานไดได้บอลวางบอลลึกขึ้นมาครับใช้แท็กติกอย่างเดียวครับคือการวางบอลให้แดนหน้าตัวเดียวหน้าเป้าตัวเดียวลูกากู จังหวะนี้ tackle ครับโดน tackle ได้ฟาวล์ครับผมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม วันนี้โชว์ฟอร์มในแดนหน้าได้โดดเด่นครับเป็นตัวใหญ่ตัวโฮบอลในแดนหน้าครับโอ้โหจังหวะนี้โดนกระแทกครับผม จังหวะภาพช้านะครับผม เป็นจังหวะตั้งเตะครับจะยิงเลยหรือไม่ครับมาทิอุสนะครับผม จังหวะนี้โอ้โหยิงเลยติดกำแพงแน่นอนครับยังไงโอ้โหบล็อกติดกำแพงครับเตะไม่ขึ้นครับเอาออกไปด้านข้างให้กับโมริสโมริสพยายามตักบอลข้ามเข้ามาโอ้โหยังติดผู้ยังติดแผงหลังของบุรีรัมย์ตัดบอลแดนกลางได้ซาวิกซาวิกให้โมริสโมริสพยายาม cross บอลเข้ามาลูกนี้ติดหลังอือเกือบไปนะฮะ จังหวะนี้นะครับ บุรีรัมย์พยายามสาดบอลโยนขึ้นมาบ้างนะครับผมเล่นบอลโยนอย่างเดียวนะครับมงสกัดไว้ได้ครับบาฟานไดส์ออกเก็บบอลได้ครับมาให้เนม่าครับบุรีรัมย์ปล่อยจังหวะบอลออกไปนะฮะเสียจังหวะไปนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับอืม อ่านะครับผมอ่าก็จะมีการเปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะฮะเออผมก็อ่ารอไปก่อนนะ <laughs> รอ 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 ไงรอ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 กันไปนานนานนานนาวนะฮะเออเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแท็กติกกันไปนะฮะเอานะครับเป็นลูกตั้งเตะของเชียงรายยูไนเต็ดเชียงรายโยนเข้ามาครับผมโยนพยายามให้ลูกากูเก็บบอลในแดนหน้าครับจังหวะนี้โอ้โหเก็บได้หรือไม่ครับจังหวะนี้เอ็มเบเป้กำลัง tackle กันอยู่โดนตัดบอลไว้ได้บุรีรัมย์บุรีรัมย์พาบอลเข้ามาแทงทะลุมาแดนกลางครับโอ้โยนมาทิอุสตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ตักข้ามมาครับจังหวะนี้มาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจังหวะนี้โอ้โหล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงโก โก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  โอ้โห โก โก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  นะฮะโอ้โหสุดยอดครับอืม สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมโอ้มาเริ่มเล่นกันใหม่ครับอ่ามาสู่นาที เอาจังหวะนี้หลุดมาครับเอาเมสซี่ครับหลุดมาจังหวะนี้ยิงตีไข่แตกได้ครับโอ้โก โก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  ลินูเอลเมสซี่นะฮะผมโอ้โหยิงประตูได้สำเร็จนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับอืม โอ้โหลินูเอลเมสซี่นะครับยิงเข้าไปนั่นเองนะครับผมตีไข่แตกให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แล้วนะครับผม มาดูจังหวะภาพช้านะครับโอ้เคลียร์บอลขึ้นมาแล้วก็ ทะลุทะลวงเข้ามาแล้วก็แปเข้าไปนิ่มๆครับผมโอ้โหเสียบ แปเล่นทางมาดูจังหวะนี้ครับออกตัวมาเร็วกว่านะครับแตะหลบเอ่อโซแคมเบลนะครับโอ้จังหวะนี้แล้วก็แปเอียงตัวนิดนึงครับแป เข้าไปเสาสองนะครับเสียบเข้าไปอย่างสวยงามนั่นเองนะครับจังหวะนี้นะครับตีไข่แตกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตีไข่แตกได้แล้วนะครับสุดมันเลยทีเดียวนะนะตอนนี้นะครับผมเอาครับไปเคลียร์เริ่มเล่นอีกแล้ววางบอลลึกมาให้ลูกากูอีกแล้วนะครับจังหวะนี้มีสูตรแค่สูตรนี้แหละครับผม <laughs> นะครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหตัดบอลได้ฟานได้แทงบอลมาขึ้นหน้าครับจังหวะนี้ เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลูกนี้มาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับผมอืม <laughs> นะฮะอ่านี่นะครับ วี เอ อาร์ นะครับอ่าขึ้นมาเป็นลูกตำแหน่งล้ำหน้านั่นเองนะครับผม อ่ามาจังหวะลูกตั้งเตะของ สิงห์เชียงรายบ้างนะครับคืนหลังให้ผู้รักษาประตูไปก่อนนะครับอืมไปเซตแดนหลังก็โยนข้ามฟากมาครับผมให้เอ็มบัปเป้ไม่ถึงนะฮะ จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับโอ้โหจังหวะนี้บอลนี้วางบอลลึกมาครับให้แรดฟอร์ดได้หรือไม่เก็บบอลไม่ได้ครับเจอเซนเตอร์ตรงซ้ายตัดบอลได้เอาจังหวะนี้โอ้โหจังโฉบได้ครับ ถ่ายบอลมาโอ้โหยังเข้าถึงบอลก่อนนะครับผมสำหรับมารินี่วางบอลลึกขึ้นมาแล้วให้กับโอ้โหลูกากูไม่ถึงนะครับใช้จังหวะวางบอลลึกอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ติดนะครับแดนกลางโมริชได้บอลครับวางบอลครอสไปให้แรดฟอร์ดครับจังหวะนี้ก็ยังโดนชิงจังหวะมงไว้ได้บุรีรัมย์บุรีรัมย์ใช้วิธีการวางบอลลึกบ้างนะครับจังหวะนี้เออยังบังบอลไว้ได้ครับโซแกมเบลเออคืนให้ฟานได้เคลียร์บอลออกไปกันโอ้ลูกนี้อันตรายมากครับจังหวะนี้ลูกากูมงชงให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโอ้โหจังหวะนี้ติดบล็อกอยู่นะครับจังหวะนี้ลูกบกเอาจังหวะนี้หลุดไปแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ยิงโอ้โหเซฟปัดมือเดียวครับลูกากูครับโอ้โหจังหวะนี้ได้โอกาสทองนะครับแต่ก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูนะครับโมริส tackle ได้บอลนะครับส่งคืนหลังไปก่อนจังหวะนี้โอ้โหเล่นจังหวะเสียวแล้วนะครับโอมารินี่ครับจังหวะนี้ยังเก็บบอลไว้ได้ครับโรนัลโดนะเอาพยายามผ่านบอลมายังติดฟานไดครับฟานไดวางบอลลึกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะนี้อืมมงชงออกไปได้ซาบิยังเก็บบอลได้เล่นจังหวะเร็วครับหมูจังหวะนี้หลุดมาเคลียร์บอลมาเอ้าติดมาแรดฟอร์ดครับจังหวะนี้ยิงลองยิงสองโอ้โหเบาไปหน่อยครับ จังหวะนี้นะครับผม โยนข้ามฟากมาครับจังหวะนี้ครับโซแคมเบล เบียดมงชงไว้ได้โอ้โหจบเกมพอดีครับท่านผู้ชมครับจบเกมการแข่งขันพอดีนะครับท่านผู้ชมอืม นะครับก็เฉือนชนะไปครับบุกมาชนะถึงรังช้างอารีนาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมอืมเนี่ยครับสถิตินะครับผมครองบอลเหนือกว่านิดนึงนะครับผมสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ มาดูจังหวะภาพช้านี่เป็นจังหวะได้ประตูของสิงห์เชียงรายครับโอ้โหใช้ความตัวใหญ่นะครับของลูกากูนะครับเบียดบังแล้วก็ค้ำไว้แล้วก็ยิงลอดดากไปนะครับดูจังหวะภาพช้าอีกมุมนึงนะครับโอ้โหสะดุดนิดนึงแต่ก็สามารถที่แปรลอดดากผู้รักษาประตูเลยนะฮะโอ้โหลูกนี้สวยงามนะครับแปรติดดากนิดนึงนะครับกิ้งหลุนๆเข้าไปนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะแรกฟาโอ้โหจังหวะนี้ล็อกหลบเหนือชั้นเลยครับล็อกหลบแล้วก็ ล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปครับดูจังหวะภาพช้าครับนี่ครับวางบอลลึกขึ้นมาครับจังหวะทำท่าจะยิงครับโอ้โหหลังหักไปสองคนนะฮะไปสองตัวเลยนะครับแล้วก็แปเข้าไปนิ่มๆครับสวยงามนะครับลูกนี้สังหารของรัชฟอร์ดนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะเมสซี่ที่แตะหลบกระชากมาแล้วก็แปเข้าไปนิ่มๆเหมือนกันนะครับตีไข่แตกให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้นั่นเองนะครับนี่ครับจังหวะแปเข้าไปนิ่มๆสวยงามนะครับก็